สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวออนไลน์ครับ สำหรับเนื้อหาข่าววันนี้นะครับ มีเนื้อหาข่าวว่า ตัวนี้ยังไม่อั้น รีบจัดเลย ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการประกาศรางวัลประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งหลายๆคนนี่อาจจะมีเลขในใจกันบ้างแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีครับ วันนี้ทีมงานของเราก็จะนำเสนอนะครับสำหรับทางด้านเลขของ ซี เอ็ม ซี ของแม่น้ำหนึ่ง โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ซี เอ็ม ซี หน้าเจ้าพ่อเขาใหญ่ สิบสอง ฟาดได้ฟาดนะคะ ชอบอยู่นะ สองหนึ่งห้า ตรงเป๊ะในกลุ่มงวดนี้ ซ้อมกรีดไว้รอแล้วนะ เหลืออีกไม่กี่อึดใจนะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิว ถ้าหากท่านดูคลิปวิดีโอนี้แล้วถูกใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางด้านของทีมงานคุยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ